นี่ก็คือหนังวัวต้มครับเมนูมื้อนี้ก็สิมาก้อยครับ ต้มมานี่ไปซื้อมาตตลาดครับ แต่ว่าผมมาต้มอีกเที่ยนึงให้มันเปื่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาลงมือเฮ็ดกันครับ กำลังหั่นนะครับเนาะ เพิ่นว่าผมไปซื้อหนังวัวมาครับ แต่ว่าเขาเจ้าต้มมาแล้วครับ ที่เขาขายในตลาด แต่ว่าผมมาต้มอีกเที่ยนึงครับ เพื่อความสะอาดและมั่นใจเนาะครับเนาะ หั่นเดี๋ยวก็เฮาก็สิก้อยกันครับมื้อนี้ครับ มาลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับเนาะ ก่อนอื่นขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับ น้ำปลา ข้าวคั่ว เดี๋ยวจะว่าพริกครับ ขาดบ่ได้ครับ <laughs> นี่ครับหงงัวครับ <laughs> หมักนาวครับผม บีบมะนาวใส่ครับ ใส่หลายๆครับมันยังสม ครับหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หลายๆครับ หอมบัวนะครับ แล้วก็มีไอ้ ใบมะกรูดนะครับหั่น คนเลยครับ โอเคครับโอ้โหได้กินมาหอมมะนาวแล้วครับหอมข้าวคั่วมาแล้วครับ โอ้ได้ทีแล้วครับเดี๋ยวจะเฮาสิไปลงมือกินกันเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับรายการกินของหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้เมนูหยังครับมื้อนี้เมนูก้อยหนังวัวครับ <laughs> มากันแซ่บๆนำกันเลยนะครับมามาเว้าหลายใหญ่ห้าง <laughs> แต่ว่าขอใส่ซ้อนนะครับมื้อนี้เนาะเพราะว่ามันเวลาคุยแล้วมันสิมื่นตุลุยตุลุย <laughs> โอ้ ปกติก็ แกงด้วยผักขี้เหล็กครับ <laughs> นี่ครับผักครับผม ผักกระโดน ผักกระโดนกินกับหนังก็แซ่บ พวกก้อยพวกนี้ อืม หอมปุ๊บปุ๊บดีครับอืม ผมต้นต้มตังโดนครับใช่ว่าให้มันเปื่อย อืม ครับ ลูกโดดครับ กระเทียมโทน <laughs> หน่อยอากาศเมืองไทย <laughs> อืมทำยังไงครับ อืม หอมดีครับ อืม สุดยอด เมนูเนี่ยผมแนะนำสำหรับเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยครับ สำหรับข้อกับแกล้มครับสุดยอดครับ รายการได้เลยครับทำยังไง มันบ่ได้หยาบเลยครับ มันเข้าเป็นต้มได้ดี ทุกกันนะครับก็แกงในผักขี้เหล็กต้มร้อนๆมันเปื่อย เอามาย่ำมาก้อยมาลาบให้เบิด กับมันตะกี้ก็ ก่อไฟ แล้วก็เอาไปร่นแล้วก็มาทุบ <laughs> สมัยนี้เขาเจ้าเฮ็ดขายในตลาดครับสบาย อยากได้เขาเจ้าใส่ถุงไว้ให้แล้วแต่ว่าต้องมาล้างแล้วก็มาต้มใหม่นะครับเนาะเพราะว่าเขาเจ้าต้มบ่ทันได้เปื่อยไปเลย ต้องมาต้มใหม่ครับ อืมเผ็ดได้ถึงใจครับหมักพริก หมักพริกโพดมั้ง <laughs> สุดยอด ข้าวเที่ยงคือเก่าครับ ผมว่ามันขาดอีหยังอยู่ครับเดี๋ยวจะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวมาแล้ว สุดยอด เอาบานเนี่ย สุดยอดแล้ว ได้แล้วครับ อืม อืมหอน ผักก็โดน อืม เหนียวดี ยำกุดกุด อืมหอน ลองคุยแบบนี้คุยยากด้วย <laughs> ลองสดแล้วเหลือ อืมโซบอนที่มักผักครับได้สุผัก อืม สุดยอดครับเผ็ดดีครับพริกนะ หางเจ้าบุพริกกับบ่เผ็ด ใส่เป็นกิโลกับบ่เผ็ด หางเจ้าใส่สามหน่วยกับเผ็ด โอ้สุดยอด คือมะหลายนะครับถึงมาเฮ็ดเบิดแล้ว อืม เข้าท่าเข้าท่า ทั้งเผ็ดทั้งใส่ก็เปิดเข้มข้นอื้อหือ เข้ากันดีปะเนี่ย โอ้ เผ็ด อืม เหงื่อแตกซะๆกินตอนเที่ยง ผักกระโดนห่อเมียงก็แซ่บครับ <laughs> ง่ำ ห่อเมียงปลาแดกครับ สุดยอดครับ แกงไปใส่ผักขี้เหล็กก็สุดยอดอีก ใบมะกอก โอ้ เผ็ดบักพริก ลองหนักฝืดข้อ <laughs> ทอดให้แล้วมึง โทษนะครับนะ <laughs> เหี่ยวออกเลย หนุ่มโสภณใส่หอดข้าวคั่ว ไอ้มันไม่ใส่หอดบักพริกผงใส่หอดบักพริกหั่น มันก็เลยแบบ จัดจ้านพิเศษครับ อืม ครับครับ อืม ขอบคุณค่าเลยครับ ผมใส่ถือว่าเบอร์ครับ คือว่าผมเฮ็ดสองถุง ซื้อมา แล้วเจ้าใส่ถุงมาเหมือนไงเรื่องถุงละห้าสิบบาท ลองเบิ่งเฮ็ดนะครับให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพูด <coughs> สำหรับเมนูนี่ครับผมแนะนำให้ สำหรับเป็นกับแกล้มก็ดีครับหรือว่าสิเป็นยำก็ได้ครับใส่ยำใส่หอมหลายๆก็แซ่บคือเก่าครับ แซ่บเลยครับ ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เวลาของกดติดตามก็คือกดติดตามครั้งหนึงแล้วก็ กดกระดิ่งนำนะครับเด้อสำหรับคนที่บ่ได้กดครับคนคนที่กลับกดแล้วก็บ่เป็นหยังครับก็คือเอาปล่อยมันไว้หั่นแหละครับไปกดเทื่อที่สองมันสิเลิกติดตามนะ <laughs> ครับขอบคุณครับฝากคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งกันแน่เด้อนะครับเป็นกำลังแรงใจ พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ